สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ S S OptioN ครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น wrap จากอ่า Military Madness นะครับผมอ่าตัวนี้ก็ลองรูปแบบของของร้านตัวนี้ก็ผลิตมา สอง รุ่นนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรุ่น multicam Black นะครับแล้วก็ multicam นะครับ multicam สองรุ่นนี้นะครับอ่านะครับร้านนี้เลย Military Madness นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้าไปตามเพจ Facebook อันนี้นะครับอ่าผลิตภัณฑ์นะครับเจ้าตัว wrap ตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้าผ้าอย่างงานเขาเรียกมันก็ทรงเดียวกับผ้าบัฟนะครับที่เราใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็ผลิตมานะครับ พร้อมกับตัวของเจ้าตัวนี้เลยนะครับมาจะเป็นผลิตภัณฑ์มาแบบนี้นะครับส่งมาจากร้านลักษณะนี้นะครับอ่ะอันนี้มีขุยนิดนึงเพราะว่าใช้งานแล้วนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้ว อันนี้ก็เลยจะมารีวิวนะครับให้ดูหลังจากที่ผมใช้ฝึกการ ค้นหาผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ เป็นอาคารสูงนะครับอ่ะตามรูปนี้เลยนะครับ ก็ปีนขึ้นไปนะครับ โดยใช้ผ้าแบบนี้ wrap นี้ครับผ่านใส่เข้าไปนะครับพร้อมกับใส่แว่นนะครับโอ้นะครับการ ตามที่นี่เขาบอกแล้วว่าตัวนี้นะครับจะช่วยกันเรื่องของ ยู วี แล้วก็ดูดความชื้นนะครับ ตอนแรกก็ลองใช้ใส่กับแว่นนะครับวันนั้นผมใช้ ไวรีเอ็กซ์ นะครับ ก็มันก็ใช้มานานแล้วตัวแว่นนะครับทำให้มันมีของสารที่เคลือบกันฝ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะให้นี่ไปหมดแล้วนะครับ กับใช้ผ้าบัฟตัวผืนเก่าๆนะครับ มันก็ทำแบบว่าให้เกิดฝ้านะครับ แต่พอใช้กับตัวนี้นะครับโอเคเลยครับฝ้าไม่ขึ้นนะครับ ปีนจากผมปีนประมาณหอหอน่าจะสามสิบสี่ฟุตได้ครับหอสามสิบสี่ฟุตขึ้นไปนะครับ ก็โอเคนะครับฝ้าไม่ขึ้นนะครับทำงานสบายนะครับ หายใจสะดวกนะครับ เพราะว่าอีกอันนึงที่ว่าก็คืออันนี้สามารถดูดความชื้นได้ดีนะครับ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากนะครับ ทีนี้เรามาดูอ่าตัวผลิตภัณฑ์ก็จะห่อลักษณะนี้อ่าโอเคนะครับ นี่จะเป็นของร้าน Military Madness นะครับอ่าจะเป็น Tactical and Outdoor นะครับ แล้วก็นี่เป็นอ่า คิว อาร์ Code นะครับอ่าจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นผ้าตัวของผ้านะครับ ลักษณะก็จะเป็นทรงเหมือนกระบอกนะครับ เป็นทรงกระบอกผ้ายืดๆด้านใน นะครับ ที่ยืดได้ดีมากนะครับ ยืดได้ดีมาก นะครับเห็นไหม นะครับ แล้วก็ตัวลายของนะครับจะเป็นลาย multicam Black แล้วก็อ่านี่ครับ รายละเอียดนะนี่เป็นการใส่ชื่อร้านนะครับอืมใส่ชื่อร้านไว้ ก็จะแทรกอยู่ในลายผ้านะครับ ก็จะมีอยู่หลายๆจุดในลายผ้านะครับ ก็จะมีทั้งสองลายนะครับ เดี๋ยวผมค่อยแกะของ อ่า multicam ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ multicam Black ก่อนนะครับ ตัวนี้ นะครับใส่สบายใส่ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยว เรื่องของเทคนิคการใส่เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยนะเพราะว่าผมใส่เสื้อมันมีพวกตีนตุ๊กแกอะไรเงี้ยครับมันก็ข่วนๆบ้างก็มีรอยขุยๆนิดหน่อยนะครับ หลังจากการใช้งานนะครับ โอเคเลยนะครับ การใช้งานนี่สบายนะดูด้านในเดี๋ยวพลิกให้ดูด้านใน นะครับ ด้านในก็จะเป็นผ้าเป็นลายผ้านะครับ เป็นผ้านะครับ ตัวผ้าสีขาวที่ก่อนจะพิมพ์ลายนะครับจะเป็นผ้าลักษณะนี้แล้วก็พิมพ์ลาย นะครับการใช้งานก็โอ้หลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นผ้าบัฟผ้าคลุมศีรษะหรือว่ากันฝุ่นอะไรต่างๆใช้ได้หมดเลยนะครับกับกับเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ในการใช้งานก็ ไม่อับนะครับไม่อับมาใช้งานกับเราในทำงานมันก็ต้องมีเหงื่อมีอะไรเงี้ยครับพอใช้ลงมานะครับบิดหนัก นะครับตากให้แห้งก็โอเคใช้งานต่อได้นะครับแต่บางตัวที่ผมเคยใช้นะครับที่ที่เคยใช้มันก็พอเก็บไว้บิดแห้งนะครับไม่ได้ตากแบบไม่ได้ซักอย่างเป็นอย่างเป็นกิจลักษณะนะครับก็เริ่มก็รู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นลักษณะมีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นอับนะครับอ่าทีนี้เราดูลายของ multicam Black นะเดี๋ยวเราจะมาดูลายของ multicam multicam บ้างนะครับ อ่า เก็บลักษณะนี้เนาะอ่าดู multicam นะครับ อ่า มาเลยดีพอเก็บมาเหมือนกันครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่าการพิมพ์ลายของคำว่า Military Madness นะครับ อ่าจะใหญ่กว่าจะใหญ่กว่าตัว multicam Black นะครับ อ่า multicam Black เนี่ยเป็นสีดำแต่ก็ตัวเล็กนะครับตัวนี้ก็ มาเป็นตัวใหญ่เลยนะครับเป็นตัวใหญ่ให้ชัดชัดเจนแล้วก็ลายสวยนะครับดูแล้ว สวยงามมากนะครับลายนี้ นะครับขนาดก็เท่ากันนะครับแต่ว่าพอนี้ใช้งานแล้วครับปลายก็จะย่นเข้ามานิดหนึ่ง นะครับ ปลายจะย่นก็จะหดตามนี่สักนิดหนึ่งนะครับ พอหดแล้วมันก็มีการม้วนครับมีการม้วนเข้าไปข้างใน นะครับ <coughs> อืมนะครับนี่ใช้งานยังไม่ได้ใช้ก็ใช้งานแล้วนะครับมีการซักมีการอะไรก็จะมีการหดตัวของผ้านะครับทีนี้ก็โดยกันแต่ความอ่าหด นี้นะครับหนึ่งสองตัวนะครับสีแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าทางทางร้านนะครับก็พัฒนาตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับให้เห็นชัดเจนเด่นชัดขึ้นนะครับอืม ก็นะครับ ลายสวยงามมากนะครับ multicam เนี่ย ช่วงนี้ผมกำลังถูกใจ multicam อยู่ <laughs> รู้สึกว่าถูกโฉลกกับ multicam มากกว่า multicam Black ในช่วงนี้ <laughs> ครับผม อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นผ้า multicam นะครับ multicam สี multicam นะครับ ก็เป็นผ้า wrap นะครับ แต่การใช้งานก็คือแบบเดียวกับผ้าบัฟนะครับพวกผ้าบัฟต่างๆก็จะใช้งานรูปแบบเดียวกันนะครับอ่า ก็จะมี ตัวนี้ก็มีสองตัวด้วยกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าในอีกไม่นานนะครับทางร้านเห็นมีการรูปแบบของผ้าบัฟใน เป็นเป็นผ้า wrap แบบนี้นะครับที่เป็นลายของ เป็นลาย tiger นะครับ tiger กำลังจัดทำอยู่เตรียมเข้ามานะครับยังไงใครสนใจก็ฝากกด ไปติดตามติดตามในเพจนะครับ Military Madness ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบเรื่องราวของคลิป แบบนี้นะครับในการรีวิวของทาง Tactical แล้วก็แนะนำเทคนิคการช่วยชีวิตเชิงยุทธวิธีต่างๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับร้าน เอส เอส Option เอ่อกับ S S Option นะครับเราไม่ได้ขายของนะครับ ก็เป็นการเพจแนะนำเอ่อเป็นช่องทางการแนะนำนะครับ สื่อสารให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจในเรื่องพวกนี้นะครับอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ S S Option นะครับ สวัสดีครับ